อัดแบบว่าเอออธิบายแบบ feel แบบว่ามาเล่าให้ฟังแล้วว่าเราเอาไปตัดคลิปสนุกสนุกไม่ได้แบบเปิดรายการจริงจังนะโอเคปะ แต่นี่มึงถ่ายเปิดรายการกูจริงจังแล้วตอนเนี้ย
せーの。でもそんなんじゃダメ。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับมิ้นอีกแล้วนะก็วันนี้เราจะมาส่งรถสีส้มกันนะคะซึ่งคิวส่งรถเดือนนี้เนี่ยคือติดกันเลยไปไหนไม่ได้เลยนะคะวันนี้หนึ่งคันพรุ่งนี้หนึ่งคันนะคะแล้วก็มะรืนอีกหนึ่งคันแต่วันนี้จะเป็นคันหน้าใหม่ตัวนี้นะก็เป็นหัวลากสีส้มนะคะซึ่ง
もうそ
เราต้องพูดก่อนว่าทำไมลูกค้าเออเรามาเปิดประเด็นนี้กันดีกว่าทำไมลูกค้าถึง มาซื้อรถกับทาง วี ไอ พี นะมันเริ่มก่อนว่า ลูกค้าอยากจะประหยัดเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหม คือต้องบอกว่าอย่างนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะแล้วก็อะไรที่ประหยัดได้เนี่ยก็สมควรที่จะประหยัดรถก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่ลูกค้าต้องใช้หาเงินใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เราจะไปซื้อรถมือหนึ่งแบบนี้เนี่ยณสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันหนักหน่วงเลยนะแต่ว่ารถมือสองจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆลูกค้าประหยัดเงินไปได้เยอะมากๆนะคะนะถ้าเทียบราคารถมือหนึ่งกับมือสองตอนนี้เนี่ยก็คือห่างกันลิบลับเลยสภาพแล้วก็ วิธีการใช้งานพวกระบบการใช้งานต่างๆอะเทียบเทียบเป็นรองรองมือหนึ่งเลยเพราะว่าคนญี่ปุ่นอะเขาจะใช้งานกันมาแบบว่าไม่ค่อยสมบุกสมบันนะ รถก็ยังคงสภาพเดิมนะคะ ก่อนที่จะทำสีแบบนี้เนี่ยสภาพเดิมๆของเขาเนี่ยก็คือดีมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ารถของทาง วี ไอ พี นครปฐมของเรานะคะก็จะมีการทำสีรถให้ใหม่ทำสีหัวให้ใหม่นะคะรวมถึงถังน้ำมันยางพวกนี้เราจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยก็คือว่าลูกค้าซื้อรถมือสองก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานหลักๆเนี่ยเราให้ไปเป็นแบบว่าเบิกใหม่ไปเลยนะก็คือจะได้ช่วยกันทำให้รถคันนี้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ないことも分かってるけれど、今この同じ瞬間共有してる時間、塵も積もれば大和なでしこ。
ก่อนหน้านี้ที่คนน่ะไม่อยากจะซื้อรถมือสองกันน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเออไม่มั่นใจว่ารถเนี่ยมันเป็นรถที่ยำมาหรือเปล่ามันจะชอบมีคำศัพท์ว่ายำมาคือเอาหัวไทยไปใส่คัสซีไทยแล้วก็ยำอ่ะญี่ปุ่นบ้างไทยบ้างนะคะแต่สำหรับ วี ไอ พี นครปฐมของเราเนี่ยเป็นรถนำเข้าญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นข้อที่ว่าลูกค้ากังวลว่าไม่มั่นใจในบริษัทเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะอันที่สองคือเรื่องราคาเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าราคารถมือสองใน รถญี่ปุ่นในไทยตอนนี้เนี่ยราคาดีนะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้าประหยัดลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายไปได้แบบว่าเป็นเท่าๆเลยข้อที่สองเนี่ยก็ตัดไปมันก็เลยข้อหลักๆตอนนี้เนี่ยมันเลย ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะมาลงทุนกับรถมือสองมากขึ้นนะคะอีก point หนึ่งที่สำคัญคือเนี่ยเวลาที่เราซื้อรถนะคะมันจะต้องมีกฎหมาย ที่เขาบังคับใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่แบบสติกเกอร์สะท้อนแสงแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่จะเก็บเพิ่มกับลูกค้า คือว่าเราทำรถคันนึงเนี่ย เราทำให้สมบูรณ์เลย สามารถใช้งานได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็สบายใจทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนะเนี่ยอย่างตอนนี้เขาก็กำลังจะติด
ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。
พอยนี้เป็นพอยที่สำคัญอีกพอยหนึ่งค่ะ เพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่เข้าใจผิดรวมถึงตัววินด้วยนะคะว่า เฮ้ยทำไมรถคันนี้ไม่มี กันชนท้ายนะ กฎหมายในไทยตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย รถบรรทุกนะคะ จะต้องมีตัวกันชนท้าย แต่ว่าทำไมคันนี้ไม่มี เพราะว่าคันนี้เป็นสเปคหัวลากนะคะ ไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าเป็น รูปลักษณ์อื่นๆ ประเภทการใช้งานอื่นๆ ต้องมีนะคะ จริงๆ แล้วรถของ วี ไอ พี นครปฐมเนี่ย เราติดกันชนท้ายให้อยู่แล้ว ตั้งนานแล้วตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ แต่ว่ากฎหมายไทยอ่ะเขาเพิ่งมาบังคับใช้ข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่ได้เปรียบนะคะ ถ้าซื้อกับ วี ไอ พี นครปฐมค่ะ
さあ始まるこのパーティー。ここはフリー、みんなに calling。
สภาพรถของ
いつものメン
วี ไอ พี เนี่ยคือเราพูดกันมาหลายคลิป หลายตอนหลาย อี พี แล้วมันก็คงความมีคุณภาพคง standard ไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะชี้ point ไหนให้ดู แต่เอาเป็นว่ารถมือสองแต่สภาพแบบมือหนึ่งมากๆนะคะ ใครเห็นใครก็ว่าสวยนะสำหรับคนที่ concern เรื่องของแต่งนะคะ อยากจะมาโม้ให้ทุกคนฟังมากๆว่าซื้อรถที่ วี ไอ พี นครปฐมเนี่ยเราทำท่อแต่งให้ด้วยนะ ไม่ได้มีไฟอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มียางใหม่อย่างเดียว เรายังมีท่อแต่งสแตนเลสให้ด้วยนะ
メンバーエヌディージェーどこにいてもつながる Say yeah。人生なんてムチと雨、一緒にいればきっと晴れ。一人で泣いてちゃなしでんて、みんなで踊ってアルデンテ。ここにいれば寂しくないじゃん。フロア揺らすさんにいちジャン。レーザービームで照らす。掲げた手はどこまでも高
แล้วก็ก่อนที่จะส่งรถทุกครั้งนะคะ ทาง เอ่อผู้จัด <laughs> ไม่ใช่ทางผู้จัด
ルデンテ君に
คุณโจนะคะก็จะช่วยอธิบายเรื่องการใช้งานหัวเก๋งนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานตัวรถเบื้องต้น ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อ่ะเขาจะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้าง advance ไม่เหมือนกับหัวรถไทย หรือว่าไม่เหมือนกับหัวรถญี่ปุ่นในรุ่นก่อนๆนะคะ มันก็จะมีเทคโนโลยีที่เขาทำขึ้นมาใหม่ อะไรที่เราจะใช้พับกระจกเอยหรือนู่นนี่นั่นเอยเนี่ย ปุ่มอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เราก็จะอธิบายให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าโอเค มันใช้การได้ยังไงบ้างขับออกไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปงงระหว่างทางนะคะ ว่าใช้รถยังไง
さあ始まるこのパーティー。ここはフリー、みんなに calling。いつものメンバーエヌディージェーどこにいてもつながる Say yeah。人生なんてムチと雨、一緒にいればきっと晴れ。一人で泣いてちゃなしでんて。
みんなで踊ってアルデンテ。ここにいれば寂しくないじゃん。フロア揺らすさんにいちじゃん。レーザービームで照らす。掲げた手はどこまでも高。何でも叶う魔法の時間。
ก็ขอให้คุณเอกนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ใช้รถ ให้อย่างแบบว่ามีความสุข นะครับทำเงินทำทองให้แบบว่ารวยๆมหาศาลเลยนะครับผมครับขอบคุณครับ
人生なんて無知と雨、一緒にいればきっと晴れ。一人で泣いてちゃなしでんて、みんなで踊ってアルデンテ。ここにいれば寂しくないじゃん。フロア揺らすビームで照らす。掲げた手はどこまでも高。何でも叶う魔法の時間。ワンナイマジックそんな時間。へんてこまいへんてこまい、そんなの気にせず踊っちゃえ。初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright。人生なんて無知と雨、甘いばっかなんてダメ。一人で病んでちゃなしでんて、みんなで忘れてアルデンテ。君に伝えたいミュージック、一目見たらほら夢中に。僕を満たすようなマジック、もどかしい気持ちで不安。
เอาละครับผมนะฮะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้ทำการปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือ หัวลากนะครับหัวลาก Hino All New Profia นะครับก็นะฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบแบบว่ารถหัวลากหรือว่ารถสเปคอื่นๆนะครับที่เป็น Hino Isuzu หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตามนะฮะเช็คมาที่ผมได้นะครับติดต่อมาที่บริษัท วี ไอ พี Truck and Part นครปฐมได้เลยนะครับผมยินดีไร้บริการไร้บริการนะครับผมพูดถูกปะวะใครอยากได้รถสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคไหนก็ได้ยินดีให้บริการนะครับบริษัท วี ไอ พี Truck and Part นครปฐมครับผมขอบคุณครับ
しょうがないよいつもの言葉蹴りついた手で目もくれずベッドの上ふす。なんだこっちもひらつ。